วันนี้จะมารีวิวไมค์กันครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคน ตัวนี้ผมเพิ่งสั่งซื้อมา ราคาประหยัด ราคา สองร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้ ก็ พอสั่งมาแล้ว <laughs> มันมีปัญหา มันมีปัญหา มันมีปัญหาเรื่อง มันเชื่อมไม่ได้ แต่ ผมก็เลยมีวิธี มันก็ต้องไป ไปโหลด แอปมา ใช้เพื่อแก้ปัญหาคือแอป Open Camera แล้วก็ไป ตั้งค่านิดนึง อ่ะ เดี๋ยวผมจะ มาทำให้ดูกันเลย ครับ
อ่า แล้วก็ มาที่การตั้งค่าเลยนะครับ ตั้งค่าปุ๊บ แล้วก็มาเลื่อนมาตรงคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติม ตรงนี้ เลื่อน อ่า แล้วเราก็มาตรงคำว่าการเชื่อมต่อ โอ ที จี อ่า ตอนนี้ผมเชื่อมไมค์อยู่นะ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดู ถอดไมค์
ปุ๊บ อ่ะ มันก็จะเด้งออกมาแล้วเป็นสีเขียวให้เรากดได้ เมื่อกี้มันกดไม่ได้ อ่า ตอนแรกมันจะปิดอยู่ แล้วก็เปิด แล้วก็ เสียบไมค์เข้าไป แล้วก็เปิดซะ พอเสียบไมค์ไป
มันจะเป็นจางๆ ของผมมันจะล็อกไว้เลย มันจะล็อกไว้เลย คือห้ามเวลาตอนเสียบไมค์อยู่ คือห้ามกดเลย กดไม่ได้ อ่า ตอนนี้เราก็เลื่อนมา เราก็เลื่อนมาคำว่า เสียงและการสั่น อ่า เข้ามากดตรงนี้ กดตรงนี้เราก็เลื่อนมา เลื่อนมาตรงคำว่าเครื่องบันทึกเสียง เริ่มต้น แล้วกดเข้าไป ปกติของทุกคนมันจะอยู่ที่คำว่าไอ้ตัวเขียวๆนี่นะ เลือกอัตโนมัติ อ่ะ เราก็มาเปลี่ยนซะ มาเปลี่ยนให้มันเป็นอุป-อุปกรณ์เสริม อ่า ตรงเขียวๆได้ขึ้นอุปกรณ์เสริมแล้ว สำหรับของผมนะ โทรศัพท์ผมเป็น Oppo Oppo เอ ห้าสาม ต่อไปเราจะไปโหลดแอป ไปโหลดแอปกัน อ่า เราก็เข้ามาที่ Play Store ตัวอยู่ตรงนี้ เราก็พิมพ์เข้าไปเลย ผมพิมพ์ไว้แล้ว ตรงนี้ Open Camera ผมโหลดเสร็จแล้วนะ ผมใช้อยู่ เราโหลดเสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็ออกมาตรงที่ Open Camera เรากดเข้าไป เข้าไปปุ๊บ เรามาที่การตั้งค่าเลย ตั้งค่า แล้วก็มาที่ วิดีโอ นี่ตรงนี้วิดีโอนะ ตรงรูปวิดีโอนี่ ไป เราก็มาที่ Audio Source Audio Source นี่ แล้วก็มาเลือกที่ External Mic External Mic นะครับ ตัวนี้คือไมค์นอก อ่ะเราเปิดตัวนี้ซะ ผมก็เปิดอยู่ โอเค แค่นี้ครับ ไมค์นอกของคุณก็ สามารถใช้ได้แล้ว
นี่ครับ หลังจากที่ผมโหลดแอปมาแล้ว แล้วก็ตั้งค่าเรียบร้อย ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะก็คือเอาไว้เสียบ เสียบกับโทรศัพท์ อันนี้เป็น Type C Type C นะครับ อันนี้ไว้เสียบโทรศัพท์ ตัวนี้ก็คือเจ้าไมค์ เจ้าไมโครโฟน นี่เห็นไหม ตัวนี้ไว้ติดกับ เสื้อ ติดกับเสื้อเรา อันนี้เสียบกับไมค์เสียบกับ เสียบกับโทรศัพท์ เจ้าตัวนี้เห็นไหม เสียบโทรศัพท์ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ไมค์นะ ไม่ได้ใส่ไมค์ไม่ได้อะไร เสียงก็ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะ ไปต่อ ไปต่อแล้วผมจะลอง ใส่ไมค์ดูว่าเสียงมันจะต่างกันแค่ไหน อ่า เดี๋ยวไปลองดู
ตอนนี้เราก็เสียบไมค์เป็นที่เรียบร้อย เสียบไมค์ ไฟสีฟ้าๆนี่มันก็จะขึ้น ขึ้นค้างไว้เลย เสียบไมค์แล้วตอนนี้เสียงเป็นไงบ้างครับ ชัดไหม อ่า เวลาเราเกา เสียบไมค์แล้วเกา มันก็จะได้ยินเสียง มันก็จะเสียงก็จะตัด ตัด ตัดเสียงรอบข้าง ตัดเสียง ที่เราทำอะไรอยู่ มันก็จะตัดไป มันก็จะได้ยิน อันนี้ผมจะติดคอเสื้อ ติด เสื้อไว้ ก็ประมาณนี้ครับ รีวิวใส่กับไม่ใส่ ผมก็ว่าราคาหลักร้อย ผมก็ว่าใช้ดีนะ ระดับหนึ่ง ตัวนี้ โอเคครับ อ่า ขอบคุณมากครับ